โอ้ย จนตอนนี้เราก็ยังไม่มี intro ครับ ใช้นี้ไปก่อนแล้วกัน และอย่าลืมติดตาม stream ที่เพจ Facebook และ YouTube ทุกวันเวลา 2 ทุ่มเป็นต้นไป ก็ต้องกราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมนี่ครับผมวันนี้นะฮะอยู่ในรายการหวัดดีโซเชียลรวมมิตรนะครับผมรายการที่ผมเนี่ยจะมานั่ง reaction นะครับอะไรก็ตามที่อยู่บนโลกโซเชียลแบบรวมมิตรนะครับผมซึ่งหัวข้อในวันนี้ก็คือ 17 ภาพถ่ายที่ทำให้ความคิดของพวกเราสับสน ก็คืออารมณ์ประมาณแบบแว็บแรกอะไรประมาณนี้เลยนะ หัวข้อในวันนี้นะครับมาจากเว็บ What the fuck in the world นะครับผมนะก็ลิงก์อยู่ใต้ description เลยนะครับใครอยากไปดูซ้ำอะไรยังไงก็ตามเข้าไปกดดูกันได้ และถ้าชอบคลิป reaction แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมซึ่ง พร้อมแล้วไปรับชมคลิปกันเลยฮะ หิมะนอกระเบียงของฉันดูเหมือนหมีขั้วโลก เฮียเหมือนจริงไอ้เหี้ยคือถ้าไม่บอกว่าเป็นหิมะนี่กูนึกว่าเหมือนเป็นพรมเช็ดตีนอะไรประมาณนั้นน่ะอุ้ยมันเหมือนมากนะฮะเลเอาได้เหี้ยแม่งเหมือนหมีจริงเหมือนหมีมันละลายอยู่อะฮะนี่ใช้ได้นี่ใช้ได้ คุณอาจจะคิดว่ามีคนกำลังจ้องคุณอยู่แต่ที่แท้จริงแล้วเป็นเพียงแสงสะท้อนของหลอดไฟ เชื่อเอาจริงๆไหมถ้ากูไม่อ่านแคปชั่นเนี่ยคือกูก็จะไม่รู้เลยว่าเอ๊ะมันคือ ตากำลังจ้องมึงอยู่หรือเปล่าแต่ที่แน่ๆกูเห็น Nintendo Switch ก่อนซะด้วยซ้ำอ่ะไม่เอาเราจะไม่อ่านแคปชั่นแล้วครับ คือไม่อ่านแคปชั่นก็คือไม่รู้เลยว่าเนี่ยกูไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรขออนุญาตอ่านแคปชั่นนะทั้งสองภาพคือเสื้อตัวเดียวกันแต่ดูความแตกต่างอ๋อ เฮ้ยจริงเหรอสภาพแสงที่เจอนี่มันทำให้เสื้อมึงเปลี่ยนสีได้ขนาดนี้เลยเหรอฮะอันนี้มันเป็นแฟชั่นยุคใหม่เลยครับเนี่ยอ๋อแบบว่าเสื้อเปลี่ยนสีตามอุณหภูมิอะไรแบบนี้โอ้โหเฮ้ยแม่งเจ๋งนะเว้ย นะครับผมซึ่งมันไม่ได้ทำให้มึงสับสนเลยแต่ว่ามันเป็นนวัตกรรมของเสื้อเฮ้ย เหี้ย ก็แวบแรกจริงๆนะครับผมพอเราดูไปเรื่อยๆแล้วก็จะรู้ว่าเอ๊ะมันคืออะไรนะครับแล้วพอเราดูรู้แล้วมันคืออะไรเราจะมองกลับไปเป็นอีแบบเดิมไม่ได้แล้วนะครับผมตอนแรกกูนึกว่าแม่งเป็นเอเลี่ยนหรืออะไรสักอย่างนะสรุปก็คือภาพกลับหัวนั่นเองครับครับผมมึงทำสำเร็จครับ เชี่ยอะไรวะเนี่ยอ๋อเหมือนเครื่องคิดเลขอ๋อเคสลูกเครื่องคิดเลขส่วนไอ้ซ้ายมือก็คือเครื่องคิดเลขจริงๆแต่มึงแปะสติ๊กเกอร์นะฮะซึ่งมึงแปะทำไมเท่ทำไมอ่ะทำไมกูจะแปะมึงมีปัญหาอะไรอะลิงั้นมึงเอายังไงอะ ครับผมโหนี่ iPhone 4 ซะด้วยนะเนี่ยดูจากลักษณะกล้องแล้วเก่านะเนี่ยคือรูปทรงมึงไม่เหมือน iPhone ด้วยนะครับผมเพราะว่ามึงมีความอ้วนมีความตันนะ iPhone สมัยนี้แม่งยาวใหญ่ ยาวใหญ่ คิดดีไม่ได้เลย อะไรวะเนี่ย เหมือน ไอ้ มันเป็นของกินและแน่ๆอ่านแคปชั่นดิขนมหวานชื่อดังจากประเทศตุรกีที่ดูคล้ายซาชิมิว่ะเหี้ยมันเหมือนเนื้อปลาด้วยแต่เอ๊ะ มันว่ามันดูมันน้ำตาลเอ๊ะมันคือมันอยู่กับแป้งไงเหี้ยแป้งแม่งโรยเต็มเลยกูเอ๊ะซาชิมิกินกับแป้งเหรอวะมันจะเป็นสูตรใหม่ก็ได้นะกินซาชิมิกับแป้งเนี่ย อ๋ออันนี้อะไรล่ะฮะไฟไหม้ ก็ไม่มีอะไรผิดปกตินี่หว่าหรือมันจะไม่ใช่ไฟไหม้ครับที่แรกฉันคิดว่าเกิดเหตุไฟไหม้แต่จริงๆแล้วมันคือแสงนั่นไงกูว่าแล้วโอ้โหเฮียเอาจริงๆไหมเฮียอันนี้แม่งคือเหมือนมากมันเหมือนไฟไหม้จริงๆมากๆเลยเพื่อนๆเฮียคือแว็บแรกไอ้จริงๆไอ้กูพูดเลย 99.99% แม่งคิดว่าแม่งคือไฟไหม้เว้ยแต่สรุปมันคือแสงท้องฟ้านะครับผมโอ้โหคนขับรถผ่านเอ้ยแต่ไม่ดีอันนั้นมันของจริงว่ะเขาอาจจะดูรู้แหละมั้งแต่คือพอมันเป็นภาพแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยคือกูคิดได้อย่างเดียวเลยคือแม่งไฟไหม้แน่ เฮ้ยเหมือนรูปนี้เคยเจอป่ะวะเหี้ยรถลอยเนี่ยนะฮะแต่จริงๆมันไม่ได้ลอยนะครับผมคือมันเป็นเงา ซ้อนกันจนมันดูเหมือนมันลอยนะครับผมแล้วมันดูเหมือนการตัดต่อด้วยนะครับผมทั้งที่มันก็คือรถจริงๆที่จอดโง่ๆเลยนะครับผมด้วยสีด้วย texture มึงแล้วเนี่ยนะครับพอ <laughs> แม่งเหมือนภาพตัดต่อมากไอ้สัสแต่จริงๆมันคือรูปจริงใช่ไหมฮะดูจากลักษณะเงาตกกระทบอะไรแล้วเนี่ยนะครับแต่ว่ามันเป็น เงาที่มันจางเจอเงาที่มันแข็งแล้วพอมัน กูจะคิดเยอะทำไมวะ ทำไมอ่ะ มันดูเหมือนไม่มีจมูกเหรอฮะหรือยังไงฮะคือสีมันแต่จริงๆมันก็ดูเหมือนไม่มีจมูกจริงคือถ้าแบบ หลีตาเงี้ยแม่งมันไม่มีจมูกเลยนะเว้ย นะครับผมคือจมูกมึงนี่แบบสีกลมกลืนมากแต่ลายแม่งเท่แม่งมีความ abstract เบาๆเชื่ออะไรวะหน้าผา ทุ่งหญ้า คุณอาจคิดว่านี่คือมุมมองทางอากาศของป่าสนแต่ที่จริงจบแต่ที่จริงแล้วคือแอ่งน้ำ ชัดเลยเฮียแม่งคือดูล่างๆแม่งโอ้โหเหมือนแบบหุบเขาลงไปอะไรอย่างนี้เลยนะแต่พอมองไปบนเอ๊ะมันมีเงาตกกระทบอะไรแบบนี้ไอ้เฮียมันคือแอ่งน้ำมันเป็นอะไรนะตะไคร่เหรอฮะหรือยังไงโอ้โหเฮียแม่งคือ มันคือหลอกตากูได้อะไอ้สัตว์เพิ่นคิดว่ามัน กูมึงก็โดนหลอกอะกูไม่ได้โดนคนเดียวหรอก แก้วกาแฟแหละแก้วกาแฟแล้วดูเหมือนกาแล็กซี่ โอเคอันนี้ได้อยู่นะครับแต่แว็บแรกผมไม่ได้มองมันแก้วกาแฟว่ะผมมองเป็นเหมือนมันเหมือนดาวเคราะห์ดาวหนึ่ง <laughs> แต่มันก็ยังอยู่ในกาแล็กซี่ดีแต่จะมองเป็นกาแล็กซี่ก็ได้นะครับผมแบบหมู่มวลดาวหาเหวแต่ว่าจริงๆแล้วมันคือแก้วกาแฟถามว่ากูรู้ได้ไงนะฮะ ขอบกาแล็กซี่คงไม่มีฟองแบบนี้นะฮะผมนี่แดกน้ำเลย อะไรกันเนี่ยเฮียกูไม่เข้าใจอันนี้คืออะไรฮะคือมี เป็นหนังสือนะครับผมแล้วก็เหมือนเป็นเครื่องชงกาแฟหรืออะไรสักอย่างหนังสือข้างเครื่องกดน้ำแท้จริงแล้วมันคือเขียง ไอ้เหี้ยมาเป็นสันเลยกูก็นึกว่าหนังสือโอ้ไอ้เหี้ยเว้ยมึงออกแบบเขียงมาได้เหมือนหนังสือมากเป็นเขียงได้ไม่พอไอ้เหี้ยไปเป็น prop หนังสือวางชั้นได้ด้วยสุดยอด โอ้ยอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยขนมปังเหรอฮะเอ้ยมันไม่ใช่อยู่แล้วนะฮะมันคือ surfboard มึงก็บ้าไอ้เหี้ยขนมปังอะไรจะใหญ่ขนาดนี้เหี้ยมึงแดกได้เป็นปีอ่ะ อุ้ย อะไรนะครับเนี่ยอันนี้เป็นหนังสือชีวะ anatomy สักอย่างหนึ่งมันเป็นตับหรือไตวะไตและนี่มันคือส้นตีนอะไรครับเนี่ยอย่าบอกนะมึงควักไตมึงออกมานะฮะไม่น่าใช่นะฮะมึงก็จะตลกเกินไปนะครับผมมันต้องเป็นอะไรสักอย่างกีวีของฉันมีลักษณะเหมือนไตนะครับผมอ๋อเป็นกีวีนะฮะ โอ้ตื่นเต้นจังเลยนะครับผมอ๋อนี่คือภาพนี้มึงตั้งใจจะให้กูคิดว่าเฮ้ยดูภาพนี้แวบแรกแล้วนึกว่านี่คือไตของตัวเองอย่างนั้นเหรอ บ้าแล้วอ๋อคือกูศึกษาไตอยู่เนี่ยกูก็ต้องเอาไตตัวเองออกมาดูอ๋อไตมันหน้าตาอย่างงี้แล้วก็ เก็บกลับเข้าไปเงี้ยวะ เป็นการเรียนในยุค 2021 มันอาจจะเป็นสื่อการเรียนการสอนในอนาคตก็ได้นะเนี่ยอีกหน่อยถ้ามึงจะศึกษาหัวใจมึงก็เอาหัวใจตัวเองออกมาดูอ๋อหัวใจมันเป็นอย่างนี้นี่เองไม่ต้องมานั่งโกงนั่งกะแล้วเท่ากำปงกำปั้นเงี้ยอะไรเนี่ยกูเอาออกมาดูเลย นี่กูทันอยู่มันเป็นเงา มันเป็นเงาแล้วมันเหมือนคนไงไอ้เหี้ยมันเหมือนไอ้ตัวเนี้ยอะไรวะใน Resident Evil ไอ้เหี้ยกูจำชื่อไม่ได้อะไร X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  นะกู X หลายตัวไปนะเดี๋ยวจะเข้าใจผิดนะโอ้โหนี่กูว่ามึงเตรียมไอ้สัตว์จริงๆเลยนะคือเงาจากสิ่ง การใช้ชีวิตเรามันไม่น่าจะออกมาเป๊ะได้ขนาดเนี้ยเงาที่ดูเหมือนสายลับอ้าวไอ้เหี้ยแคปชั่นคือสายลับนะสายลับก็สายลับไอ้สัตว์แต่ถ้าเป็นคนที่เล่น Resident Evil ก็น่าจะคิดว่ามันคืออย่างอื่นนะ อ่ะอันนี้ รถขายเบเกอรี่นะฮะขนมปังโอ้โหนี่มึงทำกันอย่างนี้เลยเหรอเนี่ยไอ้เหี้ยมึงไม่แบบเก็บความร้อนความเย็นอะไรเลยภาพสะท้อนของหน้าต่างร้านกาแฟทำให้ดูเหมือนว่ารถคันนี้กำลัง ไอ้เหี้ยแม่งโคตรเป๊ะไอ้สัตว์แม่งเป๊ะแบบแม่งเป๊ะเวอร์ไอ้สัตว์แต่เรื่องของสีเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ไอ้เหี้ยแต่ว่าองศาอะไรแม่งเป๊ะมากนี่ครับผมไอ้เหี้ยแม่งมีแต่ภาพหลอกตาวันเนี้ยมันหลอกตาเพื่อนๆได้หรือเปล่าภาพเนี่ยโอ้แต่ ไอ้เหี้ยกูโดนหลอกมาหลายรอบแล้วเนี่ย อุ้ยอันนี้อะไรโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งตัวหายนะฮะโอ้โหนี่คือลายกระโปรงแบบ สุดยอดว่าเดินไปเดินมามีคนตกใจมั่งเหรอฮะแบบว่าเดินแบบเรามองแล้วเราจะไปมองต่ำทำไมวะเฮ้ยมึงเป็นคนยังไงเนี่ยในชีวิตจริงเราอาจจะไม่สังเกตก็ได้นะครับแต่พอมันเป็นรูปภาพที่มันยิงลงมาอย่างเงี้ยแม่งคือแบบ แม่งมันเหมือนมากนะเว้ยแต่ถ้าพอเรามาแยกเฉดสีจริงๆมันไม่เหมือน นี่มีเครดิตแปะไว้ด้วยนะครับผมเผื่อใครอยากย้อนกลับไปดูตรงต้นฉบับนะฮะก็จบคลิปนี้ไปแล้วกันนะครับผมก็ถือว่าวันนี้เราดูได้ครบเลยเพราะว่าผมไปเร็วมากนะแต่ละรูปนะครับผมเพราะว่าคอนเทนต์มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับคือภาพมันก็ไม่ได้ชวนคิดลึกอะไรทะลึ่งตึงตังขนาดนั้นแต่ว่ามันเป็นภาพที่แบบว่าเฮ้ยเป็นมุมกล้องอะไรที่มันแบบออกจะพอเหมาะพอเจาะไปหน่อยนะครับบางทีเราอาจจะเข้าใจผิดได้นะครับเพื่อนๆชอบรูปไหนนะครับพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับผมคือผมบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยผมโดนหลอกไปหลายรูปมากๆนะครับผมคือแบบว่าแวบแรกแม่งมันแบบ เชี่ยอะไรวะเนี่ยแต่พอเราพินิจพิเคราะห์ดูเนี่ยนะครับมันก็อ๋อมันคืออย่างนี้นะครับผมคือบางทีกูก็ไม่รู้ด้วยซ้ำขนาดพินิจพิเคราะห์แล้วกูต้องนั่งอ่านแคปชั่นนะครับผมคือเวลากูเลื่อนดูรูปเนี่ยนะฮะกูต้องพยายามไม่ดูแคปชั่นเลยนะครับแล้วก็ดูตัวรูปเลยนะครับผมเดี๋ยวจะหาว่ากูแบบ fake อะไรนะครับผมคือผมมา react เนี่ยผมก็ดูไปตามสิ่งที่เห็นเลยนะครับผมคือกูจะไม่อ่านแคปชั่นก็คือกูจะไม่อ่านนะครับผมนะก็ถ้าชอบคลิป reaction แบบนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนแล้วเนี่ยจะมีรวมมิตรอะไรใหม่ๆมาในอนาคตนะครับติดตามรับชมนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วฮะสวัสดีครับ